ทัวร์ลงไม่หยุดโผล่คอมเมนต์ไอจีกระทิงแบบนี้มีนัยยะ เผยโฉมหน้าพ่อแท้ๆนายณภัทรควงแม่หมูเปิดใจ รับว่าพลาดจบความสัมพันธ์ตั้งแต่ 3 เดือน สืบเนื่องจากกรณีกระทิงขุนณรงค์มีรายชื่อเป็นหนึ่งในแม่ทีมเอี่ยวคดี Forex-3D ทางด้านรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อองค์กร บมจ. BEC World ตัวแทนของกระทิงขุนณรงค์นักแสดงในสังกัดเพื่อร้องขอความเป็นธรรมและใช้สิทธิแสดงความบริสุทธิ์ใจเพื่อให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบเนื่องจากมีกระแสสังคมโจมตีว่ากระทิงมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ซึ่งวันนี้กระทิงติดงานในกองละครไม่สามารถเข้าพบเจ้าหน้าที่ได้เองล่าสุดมีอีกประเด็นหนึ่งที่ฮือฮาไม่แพ้กันเมื่อความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มกระทิงคือโพสต์ผลงานการแสดงของเขาเอาลงอินสตาแกรม @กระทิงท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์รอความจริงจากเขาก็พบว่าพระเอกหนุ่มสุดฮอตนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์นี้ด้วยโดยหนุ่มนายคอมเมนต์เป็นอีโมจิเบ่งกล้ามชู2นิ้วและหัวใจสีแดงบ่งบอกว่าเป็นกำลังใจให้นั่นเองค่ะงานนี้ชาวเน็ตก็ได้คอมเมนต์ต่อว่าให้กำลังใจกันแบบนี้คิดไม่ได้เลยคงเป็นเรื่องละครและมั้งส่วนผิดก็ว่าไปตามผิดนะถ้าดาราคอเอาเร็วกว่านี้ชาวบ้านน่าจะได้ตื่นรู้กันก่อนที่มันจะเสียหายเป็นวงกว้างแต่นี่ดาราพากันเงียบนายณภัทรเปิดใจครั้งแรกดราม่าโฆษณาเนื้อจากพืชหลังโดนทัวร์ลงยับเอาเรื่องปากท้องคนมาทำคอนเทนต์เจ้าตัวเผยเสียใจไม่มีเจตนาที่ไม่ดีขอโทษที่ทำให้กระทบจิตใจทำเอาทัวร์ลงยับจนเจ้าตัวช็อกเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรที่ล่าสุดโดนทัวร์ลงกรณีที่ออกมาโพสต์โปรโมทสินค้าเนื้อที่ทำจากพืชในช่วงที่หมูปรับขึ้นราคาในตอนนี้ข้อความว่าถ้าเนื้อหมูขึ้นราคาลองหันมากินเนื้อจากพืชแทนนะครับอร่อยดีต่อสุขภาพปราศจากความกังวลเลยครับนักเก็ตไก่จากพืชหมูกรอบจากพืชและหมูสับจากพืชได้โปรตีนสูงจะผัดกระเพราต้มจืดไข่ยัดไส้จัดไปแทนกันได้หมดทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเพราะถูกมองว่าไม่ควรเอาความเดือดร้อนของประชาชนมาโพสต์เป็นโฆษณาเพื่อขายของแบบนี้และเนื้อจากพืชก็แพงกว่าหมูด้วยซ้ำ